สรุปจะเอายังไงกันแน่ จะไปสงสารเขาทำไม ญาติก็ไม่ใช่ ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งหมอนวดผู้ชายไม่มีลูกค้าคนไหนเขาอยากให้นวดหรอก
กฎของที่นี่คือหมอนวดห้ามรักกันใช่ไหมแม่
แม่หนูขอโทษ แม่
น้องดาววีคิดสมาย
เออขอโทษครับ
เฮ้ย กระเป๋าตังค์ โถ่เอ้ย เอกสารสำคัญอยู่ในนี้ด้วย
อ้าวลุง เป็นไงโล่งไหม
โล่งขึ้นเยอะเลยลูก
แบบนี้ต้องมาซ้ำอีกนะลุง
มาแน่นอน ไปก่อนนะ
จ้า
อย่าลืมมานะลุง
ครับป้า
มาม่าไหมแม่
ไม่เอาอ่ะแม่กินข้าวเหนียวไก่ไปแล้ว เป็นไงหนู ดีขึ้นไหม
หนักกว่าเดิมอะสิป้า หมอคนนี้นวดมือหนักจังเลย เอ้าแล้วบอกเขาหรือเปล่าคะว่านวดเบานวดหนัก
บอก บอกอะไร พอนวดเบาก็บอกว่าเบาเกิน พอนวดแรงก็บอกว่าเจ็บ สรุปจะเอายังไงกันแน่
ไปแล้วนะป้า
ฝนทำไมพูดจากับลูกค้าแบบนั้นล่ะลูก
แม่ ถ้าลูกค้าไม่เรื่องมากหนูเคยมีอาการนี้หรอ
ประจำแหละ
พี่บีม
พอแล้วพอแล้ว อ้าวลูกค้ามาบีมคิวหนูลูก
จะนวดกี่ชั่วโมงดีคะ นวดไทยหรือนวดฝ่าเท้าคะ
จะไปสงสารเขาทำไม ญาติก็ไม่ใช่ ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งหมอนวดผู้ชายไม่มีลูกค้าคนไหนเขาอยากให้นวดหรอก
แม่
อย่าบอกนะว่าแม่จะใจอ่อนอีกอะ
แต่ถ้าเขาเดือดร้อนจริงๆก็น่าสงสารเขานะลูก
แล้วถ้าเขาเป็นคนไม่ดีใครจะรับผิดชอบ
ฉันรับผิดชอบเอง
โอเคตามนั้น
ค่ะแม่
ถ้าลูกค้าตึงบ่าก็ต้องไล่เส้นนี้ลูก
ครับแม่
ไล่มาเรื่อยๆตรงสะบักเนี้ยเขี่ยไปเรื่อยๆลูกไล่มาถึงสันหลังเขา
ครับ
กดขึ้นกดลง นวดถึงบ่า ไหนแบ็คลองมาทำให้แม่ดูสิ
ครับแม่ อย่างนี้เหรอครับแม่
ไม่ใช่ แบ็คต้องทำแบบนี้ลูก
อ๋อครับแม่ อย่างนี้หรือเปล่าครับแม่
อืมนั่นแหละลูก
จะไหวเหรอแม่ เหนื่อยเปล่านะหนูว่า
อย่าเพิ่งไปปามาสพี่เขานะฝน
ใช่ฝน ถ้าพี่นวดเป็นเมื่อไหร่นะ พี่จะนวดให้เธอเป็นคนแรกเลย อย่างนี้เหรอครับแม่
นั่นแหละลูก
พี่แบ๊ก
เอ้าฝนมีอะไร
ทำอะไรอยู่อ่ะ
พี่ติวหนังสือสอบเข้าโรงเรียนในร้อย
ฝนเห็นใจพี่นะพี่แบ๊กถ้าพี่ไม่โดนกรีดกระเป๋าป่านนี้พี่คงได้ไปสอบแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรหรอก สอบรอบสองก็ยังทัน
เอ๊ะ iPad ใครอ่ะพี่แบ๊ก
อ๋อ ของบีม บีมเข้าใจดีให้พี่ยืม
นี่พี่แบ๊กเค้กฝนตั้งใจซื้อให้เลยนะ
หุยขอบใจมากเลยน้องฝน รู้ได้ไงเนี่ยว่าพี่ชอบกินเค้ก
แล้วพี่ชอบเจ้าของเค้กด้วยหรือเปล่า หมายความว่าไงอะพี่แบ๊ก
พี่คิดกับฝนเป็นแค่น้องสาว
พี่แบ๊ก ไหนบอกว่าจะนวดให้ฝนเป็นคนแรกไง
บีม มีชีสเค้กกับฝอยทอง บีมจะกินอะไร
เอาชีสเค้ก
ไม่ให้ เอาฝอยทองไป
พี่แบ๊ก
ล้อเล่น อ่ะ
หืยน่ากินอ่ะ
ของพี่น่ากินกว่า
ของหนูน่ากินกว่าเยอะเลย
ไม่ ของพี่
ของพี่ไม่เห็นน่ากินเลยของหนูน่ากินกว่า
โอ้ อ่าอ่ายอม
ฝน คิวหนูนวดแล้วนะลูก ฝน ฝนร้องไห้ทำไมลูก ใครทำอะไรหนู
แม่ กฎของที่นี่คือหมอนวดห้ามรักกันใช่ไหมแม่
ใช่ แม่ตั้งกฎไว้อย่างนั้นทำไมเหรอลูก
แม่ แม่หนูขอโทษ แม่ แม่พอก่อนหนูเจ็บ
แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่ากฎของที่นี่ห้ามมีความรักกับหมอนวดด้วยกัน
โอ๊ยแม่แม่ แม่หนูขอโทษหนูเจ็บแล้ว
ถ้าแกอยากมีความรักแกต้องออกไปจากที่นี่
ไม่นะแม่ หนูไม่ไปไหน หนูอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กๆ หนูรักแม่ เหมือนแม่แท้ๆ แม่อย่าให้หนูไปไหนเลยนะคะ
แต่ถ้าแกรักกัน จะต้องมีคนออกจากที่นี่
แม่
ผมไปเอง
พี่แม็ก
ไม่ได้นะแม่ จะให้พี่แบ็คไปไม่ได้นะ
แม่ครับ ผมขอขอบคุณ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผมจะไม่ยอมทำให้คนที่ผมรักต้องเดือดร้อน
พี่แม็ก
บีม พี่สัญญานะ ว่าพี่จะกลับมาหาบีม
บีม ตัดสินใจแล้วเหรอลูก
ค่ะแม่
แม่คงใจหายน่าดู แต่ถ้าบีมตัดสินใจแล้ว ก็ขอให้บีมโชคดีนะลูก
ขอบคุณค่ะแม่
แม่ พี่บีมเขาตัดสินใจอะไรอะ
พี่บีมเขาจะไปอยู่กับแฟน แฟนเขาฝากงานให้เป็นสาวโรงงาน
สาวโรงงาน <laughs> นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่บาทวินมอไซค์หน้าหมู่บ้าน เขาเป็นคนฝากงานให้ <laughs> แต่อย่างพี่บีมอะนะ ได้ลุงเปียกรปภท้ายหมู่บ้านเป็นแฟนก็หรูแล้ว
ฝนชอบแขวะพี่เขาจังเลย
ไม่เป็นไรค่ะแม่
มีดีแขวะแม่ หนูพูดความจริง เพราะหมอนวดอย่างพวกเราไม่มีใครเขาจริงใจด้วยหรอก
บีม พี่มารับแล้ว
พี่แบ๊กอย่าบอกนะว่าแฟนคนที่ฝากงานให้คือพี่แบ๊ก
ใช่
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้ะลูก
แม่ หนูไปเก็บของก่อนนะ
จ้ะลูก
รอแป๊บนึงนะพี่แบ๊ก
ครับผม
นี่แหละนะ ชีวิตหมอนวดอย่างพวกเรา เป็นเหมือนปุถุชนคนทั่วไป ที่มีรัก โลภโกรธและหลง เป็นธรรมดา ไอ้เซิร์ช
พ่อ
ตื่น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 ได้แล้วตื่นบอกให้ตื่นไอ้เซิร์ชตื่นบอกให้ตื่นตื่นได้แล้ว
หยุดนะ
มีอะไรป้าจุ๋ม
ไหนละเงินค่าเช่าถ้าไม่มีฉันจะเอาห้องให้คนอื่นเช่าต่อแล้วนะ
โธ่ป้าจุ๋ม ฉันเพิ่งขายแตงโมได้แค่ครึ่งเดียวเอง ยังขายไม่หมดเลย
แตงโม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  แกขายแตงโมแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าห้องเฮ้ไอ้เสิร์ช
ขอเวลาอีกสักหน่อยได้ไหมครับป้าจุ๋ม
ไม่ได้ มันหมดเวลาของเธอแล้วทุกอย่างถือว่าโมฆะ
นี่จ้ะป้าจุ๋มสามพัน
ฟ้าไปเอามาสิลูก
ค่ะคุณแม่
ฮะก็ยังดีกว่าไม่ได้ ไงนอนข้างนอกสบายดีไหม <laughs> ช่วยไม่ได้นะไม่อยากจ่ายค่าเช่าห้องเองก็ต้องโดนล็อกห้องแบบนี้แหละ <laughs>
โถป้าจุ๋ม คนกันเองแท้ๆ ทำไมใจดำทำกันได้ขนาดนี้
มันเป็นเรื่องของธุรกิจล้วนๆไม่มีเรื่องส่วนตัวมาปนเลยเข้าใจนะ
โถโถโถ น่าสงสาร เงินค่าเช่าก็ไม่มี เลยต้องปล่อยพ่อมันนอนกลางมุ้งอยู่ข้างถนน
<laughs> อุ๊ย พ่อค้าแตงโมลูกสาวท้องโตเพราะแตงโม
เพราะแตงโม
หุบเข้าไปในท้อง
หุบเข้าไปในท้อง
มีเรื่องอะไรเหรอออม
เรื่องไร้สาระน่ะ ไม่มีอะไรหรอก
อุ๊ย อย่าบอกนะ ว่านี่คือเจ้าของลูกแตงโมในท้องเธอ
ฟ้ามันจะเกินไปแล้วนะ
ออมใจเย็น
ฟ้า
ค่ะคุณแม่
อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับพวกแก๊งแตงโมเลยลูก วันนี้เราจะต้องไปคุยเรื่องตกแต่งภายในเรือนหอราคาร้อยล้านลูกชายคนเล็กของท่านดอกเตอร์ดนัย ความมั่งคั่งมั่งมีกำลังรอเราอยู่
ค่ะคุณแม่
ไปกันลูก แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตรสหวานรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามาใหม่
แล้วเรื่องงานตกแต่งภายในพี่แบ๊กต้องการแบบไหนแจ้งฟ้าได้เลยนะคะ
พี่ว่าเดี๋ยวพี่นัดน้องฟ้ามาคุยกับเจ้าของเรือนหอเองดีกว่านะครับ
ก็ดีเหมือนกันค่ะน่าจะตรงกับความต้องการมากกว่า
งั้นเอาเป็นว่าผมขอนัดอีกหนึ่งสัปดาห์ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะพี่แบ๊ก
เออว่าแต่แม่เคยได้ยินมาว่าคุณแบ๊กเคยแอบชอบลูกฟ้าด้วยเหรอคะ
คุณแม่
ตอนไหนล่ะครับ
ก็ตอนเรียนที่พี่แบ๊กเคยส่งดอกไม้มาให้ฟ้ายังไงล่ะคะ
อ๋อ นั่นมาในวอลเพื่อนพี่ น้องฟ้าไม่ได้อ่านในการ์ดเหรอครับ
หรอคะ ฟ้าไม่ได้เปิดดูอะค่ะ
คุณแบ๊กคะแล้วทำไมไม่ลองคบกับลูกฟ้าดูล่ะคะ
อ่า นี่ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
สี่พันสามร้อย ถ้าเราขายดีทุกวันแบบนี้ก็ดีสิคะพ่อ
นั่นน่ะสิลูก
ไป ออกไปจากห้องนี้ฉันจะล็อกห้อง
ป้าจุ๋มคะแต่มันยังไม่ครบกำหนดสิ้นเดือนเลยนะคะป้าจุ๋มจะมาเก็บได้ยังไง
หน่อย ของเก่ายังจ่ายไม่ครบยังมีหน้ามาพูดถึงสิ้นเดือนอีกเหรอ
แต่ว่าเราก็จ่ายไปตั้ง สามพัน แล้วนะคะ
แค่สามพันมันยังไม่ครบเลยไปนอนข้างนอกนู่นไปฉันจะล็อกห้อง เอ้าไปสิ เอ้าไล่แล้วยังไม่ไปอีกไปสิไป
ไป ไปสิไปไปไป
ค่าเช่าห้องที่ติดค้างทั้งหมด เท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทมีปัญญาจ่ายไหมล่ะ
ขอเลขที่บัญชีด้วยครับผมจะโอน
ฟ้า เอาเลขที่บัญชีให้มันสิลูก
ค่ะคุณแม่
ราคานี้ยังไม่รวมของเดือนหน้านะ
คงแค่สิ้นเดือนนี้แหละครับเพราะผมจะพาคุณพ่อกับภรรยาผมไปอยู่ที่อื่น
ฮะ <laughs> ถึงขั้นจะไปอยู่ศาลาวัดกันเลยเหรอ <laughs> สาธุขอให้เจริญเจริญมั่งมีมั่งมีเพียง
ฟ้าต้องขอบคุณพี่แบ๊กมากๆเลยนะคะที่ติดต่อประสานงานให้ฟ้าได้มาเสนองานในวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
คุณแบ๊กคะน้องชายคุณแบ๊กต้องรวยมากๆเลยใช่ไหมคะแค่ตกแต่งภายในก็ปาเข้าไปร้อยล้านแล้ว
นั่นสิคะ
ไม่เท่าไหร่หรอกครับ
โถคุณแบ๊กไม่ต้องถ่อมตัวขนาดนั้นหรอกค่ะ
ว่าแต่เจ้าของเรือนหอยังไม่มาอีกเหรอคะ
น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ
ขอโทษที่ให้รอนะครับ
เอ้า มาพอดีเลย
คุณแม่คะ อย่าบอกนะคะว่า
ใช่ครับ ผมนี่แหละครับเจ้าของเรือนหอหนึ่งร้อยล้าน
สวยแล้วลูก
พี่แบ๊คครับ ผมขอยกเลิกนัด และแคนเซิลงานทั้งหมดในวันนี้ด้วยนะครับ ผมไม่อยากทำงานกับคนที่แล้งน้ำใจ ผมไม่อยากรู้จักคนพวกนี้ครับ
เกิดอะไรขึ้น นี่ แกรู้จักกับพวกเขาแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมเล่าให้พี่ฟังทีหลังแล้วกันนะครับ เชิญพวกคุณออกไปได้แล้วครับ
ออมลูกช่วยคุยกับสามีให้รับงานป้างานนี้หน่อยได้ไหมลูกถือว่าช่วยคนกันเองนะลูก
ใช่ค่ะช่วยพวกเราหน่อยนะคะพี่ออม
คนกันเองงั้นเหรอ ถ้าพวกคุณมีน้ำใจให้ฉันสักนิดฉันคงตอบแทนพวกคุณไปแล้วค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ เชิญพวกคุณออกไปได้แล้วค่ะ
ออมลูก
ไปสิครับ
ไปสิคะแม่ฟ้า
ไปลูกไป รอแม่ด้วยลูกอดได้งานร้อยล้านเลย
อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้ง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 อะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางซ้ายอะหมูเด้งเด้งเด้งไปทางขวาอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหน้าอะหมูเด้งเด้งเด้งไปข้างหลังอะหมูเด้งเด้งเด้งไปตรงกลางอะหมูเด้ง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 